สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังหารถเก๋งถูกๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันใช่ไหมครับ เข้ามาวันนี้พี่เข้ามาถูกที่แล้วนะครับผม Toyota Vios คันนี้นะครับ ขายอยู่ 189,000 บาทครับพี่นะ ต้องบอกว่าไปดูใบสองพอกันได้เลยครับพี่นี่ 189,000 บาท รถปี 2010 ครับพี่เลขไมล์วิ่งไป170,000นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถ 13 ปี170,000นี้วิ่งไม่เยอะนะครับพี่เฉลี่ยต่อปีไม่เท่าไหร่เอง 30,000 นิดๆเองนะครับผมต้องบอกว่า ราคานี้นะพี่ราคาโดนใจถูกใจใช่เลยนะครับสำหรับพนักงานเงินเดือนนะครับ ที่เพิ่งบรรจุหรือเพิ่งทำงานได้นะครับ และเงินเดือนไม่มากนะครับ 15,000 18,000 12,000 13,000อยากได้รถไว้ใช้สักคันผ่อนถูกๆเพียงเดือนละ 2-3 พันบาทครับพี่นะต้องบอกว่าคันนี้ผ่อนอยู่ 2-3 พันเอง ได้รถมีแอร์มีหลังคาไปใช้งานนะครับ อยากได้คันนี้ไปใช้งานเดี๋ยวมารับชมต่อได้เลยพี่ต้องบอกว่าขายตามสภาพกันอย่างแน่นอนนะครับ ราคานี้ไม่มีหมกเม็ด ขายกันแบบนี้เลยพี่มาดูกันนะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถเก๋งโตโยต้าวีออสโฉม เห็บหมานะครับพี่ที่เขาเรียกกันนะครับ ต้องขออภัยที่หยาบคายนะพี่แต่ว่าเขาเรียกอย่างนี้กันจริง ๆ ต้องบอกว่าคันนี้ก็โดยรวมนะพี่ body สวยๆเลยนะครับคันนี้เป็นรถ turn นะครับพี่ต้องบอกว่าสวยงามเลยรถลูกค้าที่เอามาขายกับร้านเรานะครับ และเอาคันอื่นออกไปนะครับ ผมแต่เบื้องต้นเนี่ยบอกเลยว่างานสวยละเอียดกริบเลยนะครับคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 2-3 พันครับพี่ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้มาขายด้วยแบบนี้ตามสภาพพี่เอาวีออสเรารู้จักกันอยู่แล้วพี่ ทะเบียน 6743 ถูกใจนะพี่โทรเข้ามาได้เลย พี่ประกอบอาชีพขับไรเดอร์ไลน์แมนนะ ทำอาหารตามสั่งนะครับผมค้าขายหรือว่าจะเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ จะออกไปให้ลูกน้องขับนะครับ ซื้อสดนะพี่ราคานี้เลย ไม่มีบวกเพิ่มแล้วอ่ะ189นะครับพี่ 189,000 ซื้อสดราคานี้ไม่มีบวกเพิ่ม อยากขายอย่างเดียวนะครับ วันนี้มาขายคันนี้เพราะอยากขายพี่รถมันคุ้มเหลือเกินนะพี่ ก็ถูกใจยังไงนะ โทรเข้ามาหาผมได้เลย หรือไม่เชื่อนะครับว่ารถคันนี้นะครับพี่ ว่าเป็นรถราคาผ่อนแค่ 2-3 พัน 189,000 จะได้แม็กได้อะไรแบบนี้รายละเอียด detail อื่นๆเนี่ยอยากเห็นชัดๆว่ารถราคานี้สภาพสวยแค่ไหน add ไลน์เข้ามาได้เลยพี่เบอร์ที่อยู่ทิ้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ดูนะครับภายในซุ้มล้อก็แบบนี้เลยพี่ นี่นะครับ บ้าหรือเปล่านะครับ ลูกค้าครับ รถอะไรนะครับไม่เยอะราคา 189 ได้รถปีไม่เก่ามากด้วยนะครับ แบบนี้เลยซุ้มล้อเอี่ยมๆนะครับกระจกพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะ เงาวิ้งเลยเราเก็บงานมาให้แล้วรอบคันนะครับ ลูกค้าต้องบอกว่าสีเนี่ยเราเก็บมาให้แล้วไม่มีรอยเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าไม่มีประสบอุบัติเหตุนะ เน้นเลยตรงนี้โครงสร้างเดิมๆไม่มีประสบอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับ ดูกันใกล้ๆนะ 13 ปีนะครับ ดูกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับ รายละเอียดตัวรถเนี่ย มั่นใจภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ Toyota Vios คันนี้นะ แบบนี้เลยล้อหลังก็นี่เป็นไงครับลูกค้าสวยกริบเลยไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับคันนี้นะมานำเสนอให้ดูกันอย่างเดียววันนี้เพราะว่ารถเนี่ยราคาถูกเกินนะครับลูกค้า นี่ติดกล้องหลังมาให้ด้วยผ่อน 3,000 นะครับเดินกล้องหลังไว้รอแล้วนะครับเดี๋ยวติดกล้องให้ด้านหน้านะครับเรียบร้อยเลยคันนี้คุ้มสุดๆด้านหลังเนี่ยได้เซ็นเซอร์มา2จุดได้สปอยเลอร์แต่งนะครับสัญลักษณ์ตัว E อยู่ครบนะครับผมมาดูกันนะครับได้เซ็นเซอร์2จุดแบบนี้เลยนะครับลูกค้า คุ้มนะครับนี่เดินกล้องรอไว้แล้วนะครับสำหรับด้านหลัง Toyota Vios นี่โลโก้เดิมๆเลยนะครับพี่แบบนี้เลย นะมีรอยการใช้งานสปอยเลอร์นะครับมีไฟเบรกดวงที่4มาให้ด้วยนะครับไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านในนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับลูกค้าToyota Vios นะครับ โฉมนี้โฉมนิยมนะครับแถมถึกทนประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับรับประกันแน่นอนว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุมาเลยนะครับเป็นรถเทิร์นของลูกค้าที่ผมบอกกันไว้อีกทีนะครับแต่พอถูก จัดไฟแนนซ์เต็มๆเลยนะพี่ใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับแน่นอน 100% นะครับผมคันนี้อย่างที่บอกไป 3,000 บาทเท่านั้นพี่พูดกันอีกที 3,000 พี่ผ่อนมอเตอร์ไซค์ยังแพงกว่า คันนี้นะพี่รถยนต์นี่เบาะ สวยๆฟูๆเลยเป็นเบาะผ้าลาย Kevlar นะครับลูกค้า ลวดลายมีมาให้เรียบร้อยนะสวยๆคมๆเลยนะครับประมาณนี้ปูพรมกระดุมสีแดงคาดน้ำเงินมาให้แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะหล่อเร้าใจนะครับผมสำหรับวัยรุ่นที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับผมแนะนำเลยนะครับเข้ามาวันนี้หรือลูกค้าที่อยากได้รถผ่อนถูกๆไว้ใช้งานขับชิวๆนะครับขับซื้อแกงแถวบ้านนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย สัญญาที่เซ็นนะครับพี่ต้องบอกว่าเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับพี่มาดูโครงสร้างกันนะครับ รถเนี่ยพอ 3,000 โครงสร้างเป็นไงพี่โอ้โห ไม่มีช้ำพี่นะดูได้เลยนะครับตรงนี้สวยๆเลยนะครับคุ้มราคาเกิน 3,000 ครับพี่นะครับเบอร์ที่อยู่ที่ผมทิ้งไว้ให้นะพี่สามารถ add ไลน์นะพี่กดได้เลยผม จะใส่เสื้อนะครับสีขาวนะปกตินะครับผมก็ add เข้ามาได้นะครับในไลน์ชื่อว่าธนะเพชรยนต์เลยนะครับไลน์ผมนะครับสามารถ add เข้ามาได้เลยนะครับผมพูดคุยได้ 24 ชั่วโมงหรือว่าอยากโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแบบว่า น้องนะครับซื้อสดจัดส่งให้พี่ได้ไหมครับลองโทรเข้ามาดูนะครับผมคันนี้จบสดง่ายที่สุดนะครับพี่ แบบนี้เลยดูนะครับนี่ซอกประตูสวยๆรถ10 ปีมีรอย marker พี่ครับคุ้มเกินนะครับแล้วคันนี้นะครับเอามาดูคอนโซลประตูกัน นี่ดำๆเลยนะครับนี่ไม่น่าเชื่อนะครับรถ10 ปียังใหม่ยังดำขนาดนี้และนี่พวงมาลัย3ก้านไม่มีรอยเก่าเลยนะครับดูสปริงนะครับนี่นะครับที่เสียบแก้วสปริงใช้งานได้ปกติ ที่พับไฟฟ้าไม่เก่ามากนะครับแทบไม่ค่อยได้ขับเลยนะครับคันนี้ดูแล้วนะครับ ดูนะครับนี่ตัวเบาะคนขับนะครับลาย Kevlar ใสๆตึงๆเลยนะครับตัวผ้าเบาะเนี่ยขาวๆเลยนะครับดูไม่ต้องเสริมไม่ต้องเพิ่มเติมมาแล้วนะครับสำหรับตัวเบาะ สะอาดเอี่ยมมากๆนะครับแบบนี้เลย ก็บอกคำเดียวเลยนะครับ ลูกค้า คุ้มคุ้มคุ้มนะครับ ให้3คุ้ม ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาอธิบายนะครับ เพราะว่ารายละเอียดตัวรถลูกค้ารู้อยู่แล้วนะครับ นะ ให้มาดูว่า 3,000เนี่ยเป็นยังไง นี่นะครับไมล์177,000นะครับ ลูกค้านี่เลยนะครับ ดูได้ ตัวแอร์เดิมๆแบบนี้นะครับ นี่จอ Android เปลี่ยนมาให้แล้วเบลเลอร์นะครับ ลูกค้า เดี๋ยว ผมเนี่ยอันนี้ดูกันได้เลยนะครับ ลูกค้าเป็นจอ Android ที่ยังไม่ได้ต่อกล้องหลัง แต่เดี๋ยวขายจัดคันนี้ไปนะ เดี๋ยวธนะนะครับ จะเปลี่ยนเป็นกล้องถอยหลังขึ้นจอนี้ให้เลยดีกว่าท่านผู้ชมเอาไว้ว่าเดี๋ยวจัดให้ตามนี้นะ และตัวเนี่ย นี่นะครับ แอร์เป็นแอร์ manual มือไอ้ขออนุญาตนะครับลืมเพิ่มเสียงให้ฟัง อ้าว เนี่ยครับ นี่นะครับ ดังๆดีๆเลยเครื่องเสียงนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ไว้ใช้งานเนี่ย คุ้มๆเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าบุ๊กก็ยังมีนะครับ ถึงอายุอานาจะเยอะขนาดนี้ แต่ว่าคุ้มนี่ พี่ดูนะครับ นี่ตัวถอยเซนเซอร์ติดตั้งมาให้แล้วนะเซนเซอร์ถอย เดี๋ยวพี่สงสัยว่าตรงไหนมันจะเตือนเราตรงนี้เลยนะครับ มีเซนเซอร์ถอยให้นะครับ ปัดหน้าจอก็ตามนี้นะครับ พี่เดี๋ยวไปรับชมหน้าห้องเครื่องอีกสักครู่นะครับก่อนจะตัดสินใจโทรหาผมนะครับรถผ่อนถูกๆเพียง 3,000 เดี๋ยวพี่ไปรับชมมันได้เลย โอเคเรียบร้อยครับผมเปิดฝากระโปรงมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาดูสภาพโครงสร้างฝากระโปรงกันเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยว่าเราเก็บงานให้นะครับ ไม่มีแม่ขันครับขันมาแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องบอกว่าเราใส่ใจใน detail ละเอียดต่างๆ มากนะ ตรงไหนที่ไม่จำเป็นเราจะไม่เก็บนะครับก็แบบนี้เลยสภาพโครงสร้างเม็ดอาร์คเนี่ยขนาด10 กว่าปีนะพี่ยังไม่ค่อยช้ำเลยพลาสติกใหม่ๆนะครับ ดูกระเถิบลงมา กระเถิบลงมาแบบนี้นะครับคานเรื่อยๆทุกอย่างนะโอเคเลยนะครับพี่โมเดล VVTi นะครับผมประมาณนี้ แบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะใสใหม่เลยนะครับและข้างขวาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเดิมแบบนี้เลยนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคผ่านมากๆเลยนะครับ ลูกค้าฉนวนกันความร้อนก็น่าจะเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ สภาพโอเคมอกมีนะครับผมแบบนี้เลยมอกมีพลาสติกมีปั๊มโตโยต้านะครับผม หายไปไหนนะครับนี่ท่านผู้ชมเจอแล้วขออภัยครับนี่อยู่นี่นะครับ ชัดจัดนะครับว่าเป็นรอยเดิมนะครับ ก็คันนี้รับประกันได้อยู่หลายอย่างนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ารับประกันได้อย่างเดียวว่าพี่มีแต่คุ้มกับคุ้มเพราะผ่อนเพียงเดือนละ3,000พี่ฟรีดาวน์นะออกรถฟรีดาวน์เลยคันนี้จัดได้เต็มนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ก็ถ้าพี่อยากได้รถดีๆถูกๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ พี่ก็บอกเลยว่ามาจัดคันนี้กันไปได้เลยนะครับ ผมธนะเพชรยนต์ยินดีครับบริการนะพี่อยากได้รถถูกๆแบบนี้โทรหาผมเท่านั้นนะธนะเพชรยนต์เลยเบอร์ที่อยู่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วถ้าอยากได้รถถูกๆอยากได้โปรโมชั่นดีๆ อยากได้ของแถมดีๆก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ